แจ๋ว ตอนนี้เราจะมาทำไอศครีมกันค่ะ
แล้วกูทำกับมึงเหรอ
เป็นไอศครีมกะทิค่ะ แล้วก็จะมาเตรียมส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่ค่ะโอ้ยเหี้ย นี่ก็คือส่วนผสมของไอศครีมของเราวันนี้นะคะ
มีอะไรบ้างอะ
มีน้ำตาล นมกะทิ แล้วก็วิปปิ้งครีมค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆก็กำลัง
เท พอแล้วเดี๋ยวมันกระจุย ว่าน้ำมันลงนี้เนี่ย
นี่ก็จะมี สุธีธิดาค่ะ Pinyada นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพงศ์กรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นณัฐกุลค่ะ ส่วนนี้นะคะ จะเป็น กัญญารัตน์
ผัดกันไหมเออมาตีมา
ผัดอะไร
ขอแรงกว่านี้
ไหนนะคะ
มึงเอาไอ้พวกนี้ไปแช่ข้างล่างก่อนไหม
นี่นะคะ ตีกันมาก็ครึ่งชั่วโมงนะคะยังไม่ขึ้นเลยค่ะ จริงๆยังไม่ถึงค่ะ ว่ามันก็เริ่มขึ้นแล้ว ไม่อุ้ยเราว่ามันก็เริ่มขึ้นแล้ว โอ้โห ถ่ายแนวนอน มันก็ถ่ายไป หรือว่าเราต้องไปตีในตู้เย็นวะ
ตรงนี้แรก
เร็วมาคนมั่ง ไม่ หมายถึงชื่อดิ ระหว่างที่เรากำลังรอเพื่อนๆตีอยู่นะคะ เป็นไงบ้างคะ
ก็ไม่อะไรครับแค่เหนื่อยเหมือนว่ารู้สึกว่าแบบ เป็นแบบ
ไม่ค่ะ ไม่ตีคนเดียวค่ะ เพื่อนตีด้วยทุกคนค่ะ
ตีเยอะกว่าคนอื่นแค่นั้นเองครับ
ก็เดี๋ยวมันต้องใส่ มันก็ไปแช่ตู้เย็น
มือกูจะบอกอะไรรู้ป่ะ มันใส่วิปปิ้งครีมกับน้ำตาลแล้วค่อยตี
จริงเหรอ
ใช่ ไม่งั้นน้ำตาลมันจะเป็นนิ่งๆค่ะ
ไม่เดี๋ยวเราก็ไปตีกับคนที่ไง
ไม่ เราต้องใส่น้ำตาลด้วย
แล้วเอากะทิใส่ไปในนี้
จริงมันต้องใช้นี่เว้ย
เออเอาเร็ว
กะทิ
ใช่ มันจะละลาย
มึงมีไอซิ่งไหม
นะครับ มีแต่ว่า
โอ้ยนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ
มันใช้น้ำ
ครับน้ำตาลครับใส่ลงไปในวิปปิ้งครีมที่เราตีตั้งยอดแล้วเรียบร้อยแล้วก็
เว็บ
ผสมให้เข้ากัน
แล้วก็ตีให้น้ำตาลละลายค่ะ
ต้นจะไอกะทิกับนม
แต่ในนี้เหรอ
อุ้ยกูชอบขนุนแบบนี้
อันนี้จะใส่เลยเหรอ
ไปเอาทิชชู่มาดิลงไปก่อน
มันกูเห็นในคลิปอะมันใส่ไว้ในกล่องอะใส่ไว้ข้างล่าง
ไม่ต้องการอยู่นี่ นะ
เออไอ
ใส่นมกับกะทิไงสัตว์เอา
กะทิกับนมใส่พร้อมกันได้เลย
ก็คือจะมีคำอย่าง
มึงมาถ่าย
ต้องไปแบบว่าตีดตืดตืด
ใส่กะทิลงไปนะคะ
ใส่กะทินะครับ
แล้วก็นมค่ะ
ผสมให้เข้ากัน โอ้ยคิดถึงบ้านขนมเยอะ มันทำไมมันเปรี้ยวอ่ะ
ขนุนบูด อร่อยนะคะ กินอย่างเดียว
แอบชอบ
อร่อย นี่ก็ทำด้วยกันไง ส่วนอีกก้าวก็อู้งานนะคะเดินไปนั่งอีกแล้ว
เร็วๆมึงอยู่ช่องกู๊ดเดย์ใช่ไหมเนี่ยอุ้มงานเนี่ย เคยดูปะ มันชื่ออะไรแล้ววะในโลกคนนี้วะ
ค่ะตอนนี้เราก็กำลัง
ฮะ
ใส่ขนมลงไปนะคะ ไม่เหมือนเขาจะใส่ในนี้ก่อน
แล้วพอครบ5 ชั่วโมงใช่ไหมมึงก็เอาออกมาแล้วมึงก็คนให้มันเข้า
เอามาคนอีกที แต่กันแตะที่ไม่เก็ต
เออแต่กันเร็วไอ้ก้าวมาแตะด้วยเร็วมันต้องช่วยกันทำ
แต่กันเร็ว
แล้วก็ต่อมึง
L E P ยำไหนจะอะไรตัวเองไม่ได้
ไปเฮียก่อนเลย
บ๊ายบาย
เปิดตู้เย็น
เจอกัน
ไปกันเลย
วันนี้ดูหนัง29 ก่อน
นี่นะคะแล้วก็ เทลงไปแล้วนะคะแล้วเราก็จะแช่ตู้เย็นค่ะ แล้วเราก็จะมารอกันอีก5 ชั่วโมงนะคะแล้วเราก็จะมาดูไอติมกันอีกทีนะคะ
Few moments later, one eternity later, 3 days later, 12 seconds.
ตอนนี้นะคะก็เวลา6 โมงแล้ว
มันต้องสวัสดีเหมือนแม่ด้วย
นี่นะคะ 6 โมงครึ่งแล้ว เราก็จะไปดู
ใช่ คือต้องแบบ
ไอติมของเรากันนะคะ เฮ้ย <laughs> นี่นะคะ
เก็บห้องของก่อนนะ
ซิทคอมเฉย
นี่นะคะไอติมของเรา
เป็นยังไง แข็ง
นี่นะคะ ไอติมขนมค่ะของพวกเราชาวแก๊งนะคะ นี่นะคะเราจะ
กูบอกว่าใช้กะทินั้นเพราะแม่กูใช้กะทินั้น
เมื่อกี้มึงบอกว่ากูหยิบอันนั้นไม่ใช่เหรอ
นี่นะคะ
ไม่รอบแรกเลยอะถุงเล็กๆอะพวกมึงบอกไม่เอาที่พัชไลท์อะ
เอาของไปเลยนะ
เอามากินทั้ง
ใช่เพราะไม่ได้ตัวไอ้เหี้ย
ก็วันนี้ก็ พอแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว